สวัสดีครับ อีฟเข้าเก่าเก้าเดิมครับ วันนี้ผมจะมา โอ้ยเรื่องจากเสียงดีกว่าเว้ย <laughs> กลับก็ เอาละครับ วันนี้นาอีฟครับ วันนี้ผมหนีแก๊กมาเที่ยวกับ สาวๆของคง ส่วนกูก้านี่ของแถมครับ <laughs> เป้าหมายของเราคือน้องเก๋กับน้องแพ็กจ้า จุ๊บจุ๊บจุ๊บแต่คุณผู้ชมอย่าบอกแจ็คนะ เดี๋ยวผมโดนหมอบกับหอบร่วง แจ็คดูเข้าเนี่ยโดนกอบป้าบเลย แมรี่ แมรี่แมรี่แมรี่ แมรี่มาทางนี้เหรอ มาทางนี้เหรอ ของหนีของนะครับ เดี๋ยวนะแมรี่หลงกับ กับลูก้าเหรอ ทำไมลูกี้เกินมาทางนี้ เอาได้ลูก้าเหรอ อ่ะซ้ำเครื่องเดิม เครื่องคำเครื่องลูก้าให้แล้วกันนะ เออเพื่อน ใครไปกองอีกเอ้า พูดสูงกับไปกองเหรอ อ่าก็ได้นะก็ได้ ว่าแต่ทำไมไม่รอให้งาอีไปช่วย ทำไมไปช่วยเองอะตัว แงวให้งาอีฟอย่างเขามาปั่นเนี่ยนะ ขายเฟกก็ได้นะเพื่อน จริงๆไม่มีอะไรหรอก อกแล้วสาว ทำไมกระจกมันไกลวะ โอ้โหแมรี่ตรงนี้กระจกแม่งจังจ้า แม่งมากมายเหลืองล้ำปะเหลือ ไอ้กูเอ้า น้องเก๋ ไอ้กูไม่ต้องห่วงเดี๋ยวค่อยไปช่วยเองไอ้กู โอ้โหกูเกลียของเลย เอามานี่มากี้ ไปไปไปกูก็ไงไงข้าก็ล้มอะ เอ็งนี่ไป กูไปกู ไอ้กูก็ไป วูบ คุมไปก่อน โอ้โห มึงแม่งชิบหาย แม่งมาก ทำไมครั้งเก้งเก๊แดงไม่แม่งแบบนี้มั่งวะ ทิ้งข้างไว้เธอทิ้งข้างไว้ที่ตรงนี้ น้องเพชร น้องเพชรจะมาช่วยพี่เหรอน้องเพชร น้องเพชรคนสวย โอ้โห น้องเพชรครับสวัสดีครับแล้วก็ยากองครับ ขอบคุณครับน้องเพชร แค่แบบนี้ เอ้าไอ้กู มึงบินแล้วก็ไม่บอก ลืมกู บวกกับกันไม่ได้เลย ไปครับพี่ เมื่อกี้เหมือน เหมือนเครื่องกระตุกนิดนึง ผมขอไปอะครับเก๊แดง ผมขอไปอะครับยังไงก็ดูเพราะงั้นค่อยไปอะ หนีก่อนหนีก่อนหนีไปกันกัน เราได้ลงคือวะ ลงอีกม็อบไหม เอออยู่ตรงนี้แล้วกันครับ เกิดแรงยิ่งแล้วครับ ไปครับ เก๊แดง เก๊แดงหาเก่งกันอ่ะเคเปอร์ไกหรอ บอกหน่อยดิกัดใครมั่ง ทิ้งทั้งไว้กับสาว เดี๋ยวพี่จะเสียกระยาเอง สาวๆครับ ทิ้งพี่ครับทิ้งพี่ไปเลยทิ้งพี่ ทิ้งพี่ไว้ตรงนี้เถอะโอ้โหรักพี่กันมากเลย อยากเกแดง เกแดงโกรธได้ผมครับ เดี๋ยวลากไปให้ไกลพวกเธอเอง ยังไงพี่ก็บิง อ่ะมาแกกิ้งหน้าเก้าอี้ให้เลยอ่ะ เออเก๊แดงครับขอถามหน่อยครับ ทำไมแกกีผมกันอ่ะ อ๋อ แกฝากให้มาเก็บอ่ะ บอส เจ๊ รู้แล้วบอกว่าแกผมหนีเที่ยว สวัสดีครับโจเซฟครับ วันนี้ผมมารับก๊อปอีกแล้ว <laughs> นอกจากเบิกเบิกบริการกับกลุ่มชาวบ้านแล้ว ยังรับก๊อปขายงานด้วยครับตอนนี้ <laughs> คราวนี้งับ รับก๊อปขายครีมให้แม่สีครับ เนื่องจากหากก๊อปล่าสุดนี่แม่สีขายครีมอยู่ดีๆเกมเด้งดุกยา ดุแล้วแม่สีหัวเราะมากก็เลยให้ผมมาแข่งเนี่ยครับ อุ๊บอะไรอะ เอ็กก้า เอ็กก้าครับเอาไปไหนเอ็กก้า ไปไหนแล้วเอ่ยเอ็กก้าเอ็กก้า ยูฮูอยู่ไง เอ็กก้า อยู่ไง อยู่ไงโอ้โหเหมือนไม่เห็นเนาะ เนาะก็เอา มาทุกงานครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ เอาไปไหนแล้วโอ้ยหาตัวไม่เจอ หาตัวเกือบไม่เจอเนาะ ก็ไม่รู้สึกว่าการเมื่อกี้กันเจอกันวะ เอาคุณงากั้งครับ คุณงากั้งครับเอาครีมของแม่สีไหมครับ คุณงากั้งเอาครีมแม่สีไหมครับ แม่สีฝากขาย คุณงากั้งครับคุณงากั้ง โอ้โห กั้งอากาศฆ่าตัวเองเลยคราวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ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  คุณงากั้ง ค่ะ เดี๋ยวแม่หลีกฆ่าตัวเองเหรอ คุณงากั้งครับ เอ้า มีวาร์ปตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย อะไรเหรอครับ เอาขอให้ปล่อยเหรอเออ เอาไงดีนะ งั้นกึ๊ให้เพื่อนเพื่อนกึ๊คุยแม่ แม่สีขมุกดีครับเดี๋ยวผมปล่อย เออได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมบอกทุกคนให้กึ๊คุยแม่สีครับโอเคครับงั้นปล่อยครับ โอเคครับ ถือว่างานลุล่วงครับ แม่ขายได้ดีก็กันนะ อ่ะไปอ่ะหิวกันเองแล้วกันนะ พี่โจมีหน้าที่แค่นี้ครับ อ่าอ่าทุกคนอ้าวถ่ายรูปถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม อ่านะโอเคถ่ายรูปไหม ไม่แข่งจ้ะ ปึ๊บ เอาละครับ ทุกคน ทุกคนเอาไปไหนอ่ะ อ่ะ ปึ๊บอ่ะเอาเอา ทุกคน อ่าทุกคนมานะมานะ ก็แก่เงากั้นขายครีมแล้วใช่ไหมครับ ขายให้หมดแล้วค่ะ ผมก็คือแล้วครับ โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเล่นอะไรกันครับเนี่ย เออเห็นพี่เกียวงานงานใจดีเลยขอเล่นด้วยหน่อยครับอ๋อครับครับเข้าใจแล้วครับงั้น เล่นกันนิดก็ได้ แต่อย่าเล่นมากนะปู่แก่แล้ว อย่าเล่นมากนะ ปู่โจแก่แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาโอ้โหโอ้โห เกมไหนเกมไหนอ้าวไปแล้วครับเด็กๆกลับบ้านกันกลับบ้าน กลับบ้านแล้วครับเด็กๆ เด็กๆกลับบ้านนะ เด็กๆกลับบ้านเถอะนะ ขอเล่นอีกหน่อยค่ะขอเล่นอีกหน่อยครับนะครับนะครับ ผมก็ขอเล่นด้วย เออ <laughs> โอ้ เอาไงดีวะแต่กี้ก็สงสาร ไม่ได้งานไม่มีงานอื่นแล้วเว้ยนอกจากขายครีมตอนนี้ เออเด็กๆครับออกไปครับออกไป เดี๋ยวอย่าลืมชวนเพื่อน บางทีเขาจะหักมาซื้อครีมแม่สีด้วยนะครับ รับทราบครับ รับทราบค่ะ อ่าไปแล้วครับไปแล้วครับ ซื้อครีม ครีมความหน้าหน้าเนี่ย <laughs> อย่าไปซื้อที่แม่สีเลยนะครับถ้าอยากถ้าจิตใจนะ อ่าเงากั้งขอบคุณสำหรับการขายครีมให้เด้อ ไม่เป็นไรครับพี่โจอย่างน้อยพี่โจก็ปล่อยพวกผม